ดีจ้ามินที่ดินรวยปัง88เบอร์โทรพี่มิน0858265783วันนี้พี่มินพามาอัปเดต ในแปลงโซน C อันนี้แปลงที่ยังว่างเนี่ยที่พี่มินยืนอยู่เนี่ยนี่ C6 C6 เนี่ย249.4 ตารางวา อันถัดไปนั่นก็ C5 245.8 ตารางวา แล้วก็ถัดไปก็คือ C3 219.8 ตารางวา แล้วก็ถัดไปจาก C3 ก็คือ C2 211.5 ตารางวา ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเราขายยกแปลงเราก็ขายนะ เพราะว่าใครที่ สามารถจะสร้างคฤหาสน์ใหญ่โตโมโหลานเนี่ยก็มีเลขเป็นของตัวเอง มีชายหาดเป็นของตัวเองเนี่ย ก็ ซื้อทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่าเราขายยกแปลงเราก็ขาย ขายย่อยแล้วก็ขาย ตารางวาละ 15,000 บาท ใครที่สนใจที่ดิน ในแนวสร้างคฤหาสน์แล้วก็มีเลขสวนตัว เอาสปีดโบ๊ทลงไปเลยก็ได้ เพราะว่ากว้างมากใหญ่มากแล้วก็ด้านนู้นก็ติด เลข แล้วก็ ติดกรีน ตะกี้พี่มินพาไปดูฝังกรีนมาก็สวยงามบรรยากาศดีมาก วันนี้พี่มินแนะนำว่าถ้าใครที่สนใจที่ดินสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับเนี่ย ก็โทรมาหาพี่มินได้ 0858265783 กดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวพี่มินจะพามาอัปเดตแปลงต่อไป ถ้าใครที่สนใจแปลงนี่ก็ สามารถเข้ามาชมพื้นที่ได้วางดาว 50,000 แปลงละ 50,000 ก็มาทำประโยชน์ได้ทันที แล้วก็ สร้างคฤหาสน์ก็ได้สดผ่อนเรา มีให้ คนที่เขา พร้อมที่จะมาสร้างเนี่ย ถ้าเงินสดก็โฉนดก็พร้อมโอน วันนี้พี่หมินขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า